สวัสดีครับ จากร้าน เอ เจ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ครับ วันนี้ขอมาอธิบายเรื่องปั๊มน้ำนะครับ ระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ เวลาใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตามปกติแล้ว ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมุติปั๊มน้ำ หนึ่งแรงนะครับ ใช้ที่สามแผงตามปกติ นะครับ เมื่อก่อนเช่น แผง มีแค่ สี่ร้อย วัตต์ สี่ร้อยห้า วัตต์อย่างเงี้ยครับ ใช้สามแผง นะครับ สมมุติว่าใช้เท่ากันแล้วกัน นะครับ แต่สมมุติปัจจุบันมีการพัฒนาแผง ให้มีกำลังไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ให้มีกำลังไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น เช่น จาก สี่ร้อย วัตต์ สี่ร้อยห้า วัตต์ กระโดดไปเป็น สี่ร้อยสี่สิบ หรือ ห้าร้อย กว่าวัตต์เงี้ยครับ ซึ่งให้ค่าไฟที่สูงขึ้น ให้โวลต์ให้แอมป์ที่สูงขึ้นนะครับ และเอามาเปรียบเทียบกันระหว่าง ปั๊มตัวเดียวกัน ใช้สามแผงเหมือนกัน แต่เป็นแผง ค่าไฟต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้น แผงที่ใช้ค่าไฟที่สูงกว่า ปั๊มน้ำก็ย่อมจะแรงกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ ไม่ได้ว่าไปต่อให้เกินตามที่ปั๊มเรียกนะครับ ถึงแม้แผงจะถูกพัฒนาไปแล้ว นะครับ มีวัตต์ มีโวลต์ มีแอมป์ที่มากขึ้น แต่มันก็ยังไม่เกิน พิกัดของปั๊มนะครับ เปรียบเทียบเหมือนน้ำมันนะครับ เหมือนน้ำมัน มันถึงมีหลากหลายให้เลือกครับ มี อี ยี่สิบ มี เก้าหนึ่งเก้าห้า อ่า นะครับ น้ำมันถ้าเป็นรถแข่งกันนะครับ คันหนึ่งใช้ อี ยี่สิบ อีกคันหนึ่งใช้น้ำมันที่ดีกว่า แต่เป็นรถรุ่นเดียวกันเงี้ยครับ น้ำมันที่ดีกว่ามันก็ย่อมเผาไหม้ได้ดีกว่า ทำให้เครื่องแรงกว่านะครับ แต่ไม่เกินพิกัดของรถ ก็คือรถเนี่ยสามารถ ใช้น้ำมันได้ สมมุติว่าทุกชนิดแหละครับ แต่อีกคันหนึ่งใช้น้ำมันแบบประหยัด อีกคันหนึ่งใช้น้ำมันดีครับ ความแรงของเครื่องก็จะต่างกันนะฮะ การเผาไหม้ต่างกัน แผงตอนนี้ถึงแม้จะพัฒนาไปแล้วนะครับ พัฒนาไปมาก ทำให้โวลต์ ให้แอมป์เยอะ แต่ก็ยังไม่ถือว่าเกินพิกัดปั๊มที่ต้องการนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับ กลับจะทำให้ปั๊มแรงขึ้นในขณะที่ใช้แผงเท่าเดิมนะครับ ไม่ไม่ได้หมายความว่าใช้แผงลดลงนะ เพราะโวลต์มันก็อยู่แถวๆที่เดิมอ่ะ สิ่งที่มันไปเพิ่มส่วนใหญ่ก็จะไปเพิ่มที่แอมป์นะครับ เพิ่มที่กระแสไฟ ทำให้ปั๊มแรงขึ้นนะครับ แต่ยังคงใช้แผงเท่าเดิมนะครับ สมมุติว่าปั๊มหนึ่งแรง เริ่มต้นทำงานที่สามเต็มที่ที่สี่อย่างเงี้ย ก็คือยังใช้เท่าเดิมแหละครับ แรงดันก็จะออกมาแถวๆเท่าเดิม ไม่หนีมาก แต่แอมมันให้มาเยอะ หนึ่งแอมหรือครึ่งแอมนะที่มันเกินขึ้นมาเนี่ย สมมติเกินขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ปั๊มแรงขึ้นมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแผงรุ่นใหม่ๆก็ยังใช้กับระบบปั๊มน้ำได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ